วันนี้นะครับ ผมจะมา สอนวิธีขับรถนะครับ ผมปวดหัวมากกับลูกค้า หลายท่านเลยพูดงี้ดีกว่า ขับรถ เนี่ยยกแยะเป็นเฮียอะไรนะครับ ไม่ขับสองมือแบบนี้ แบบนี้ นี่ดูวิธีการขับรถโทรมาหาผม พี่รถผมขับโคตรส่ายเลย ขับเฮี้ยมากเลยขับรถไงครับพี่แต่ขึ้นขับ นี่ ขับรถงี้ จับมือเดียว มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย มึงนี่สองมือมันไม่จับให้มันมั่นคงเนี่ยมือเนี่ยมันจะได้ไม่โยกไม่ตาย นี่จับมือเดียวแล้วขับรถร้อยห้าเลยฮุกมันจะเอาเฮียไปมั่นคงในมือมึงมือเดียวเนี่ยไอ้เฮียรถเกิดอาการจะแหลบนิดนึงมันก็ไปแล้วเนี่ยมันจะไปนั่นคงยังไงก็มึงขับมือเดียวนะกูฝากให้คิด มีสองมือมันเหี้ยไม่จับเนี่ยสองมือมันก็เอาอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยจับไว้ดิเขาออกแบบไว้มึงจับสองมือไม่ได้ออกแบบมาให้มึงจับมือเดียวเนี่ยโอ้ยพี่รถผมกลับโคตรเมาเลยเมียนั่งไม่ได้เลยพี่ทำรถผมยังไง ไอ้สัตว์ไม่ได้เป็นที่รถนะเป็นที่มึงพอผมขึ้นขับปุ๊บเมียบอกนั่งอยู่ข้างหลังบอกว่าโอ้พี่ทำไมพี่กับเขาขับต่างอะไรทำไมมันนิ่มจัง ขับสบายไม่เมาเลยพี่นั่ง ไม่ได้เป็นที่รถเป็นที่ผัวมึงนี่ขับรถไงนี่ขับอย่างนี้ ส้นตีนมากนะครับ เป็นเหี้ยอะไรไม่จับสองมือฝากด้วย